ไปนะครับ เราจะไปที่หอคอยชมวิวนะครับสย siam-tower ครับอู้ไหนไหนไหนอู้ นู่นเลยครับโอ้โหสูงขนาดนั้น ไปยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เข้ามาแล้ว มายังไงเนี่ย มีหลายเลนมากเลยครับแสดงว่าวัน วันที่เรียกว่าอะไรวันที่วันหยุดอะครับเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะมากเลยครับแต่วันนี้เรามาวัน อังคารแล้วคนเลยน้อยหน่อย เรามาถึงแล้วนะคร
เฟลมาลูกเฟลมา
ับ อ๋อข้างในเย็นดีครับเย็นดีแล้วชมวิวนะครับ อ่า
บ๊ายบาย
พร้อมห้ามกระโดดห้ามพิงกระจกนะครับเราจะหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ
เออ
ชมวิวนะครับ ไม่แน่ใจว่าสูง
เดี๋ยวไปเทน้ำแข็งก่อนนะเออ
สูงกี่เมตรนะครับ
ไปแล้ว
สูงสุดเลย
ไปแล้ว
ไม่สวนน้ำแล้วเหรอ
ตอนนี้นะครับความสูงก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
จะเล่นสวนน้ำแล้วแม่
เริ่มยกตัวขึ้นมาแล้วครับ
นี่ไวกิ้งก็ดีเดี๋ยวไปเล่นไวกิ้งกัน
ไม่เล่น
เหมือนเหมือนตรงนี้จะมีแค่เรานะครับเนี่ย
ไม่เอา
คนนั้นกลัว
แม่หนูไม่เอา
เออไม่เอาไม่เอา
เฟลเมื่อกี้สนุกไหมเฟล
ไวกิ้งคืออะไร
นี่นะครับอ๋อเริ่มสูงแล้วครับนี่นะครับ
แม่มันไหน
ข้างล่างนี่คือนี่นะครับข้างล่างคือสวนสยามนะครับนู่นเห็นหน้าเสือไหมครับ
นี่ไงไวกิ้งนั่นน่ะ
มันไหน
โอ้
นี่นี่มีเครื่องเล่นเพียบเลยครับ
แม่มันมีเล่นพายเรือไหม
ฮะมีหมดอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อยากนั่ง
โอ้มีรถไฟฟ้าผ่านด้วยนะสีสีอะไรนะสีชมพูนะ สีชมพูรถไฟฟ้าผ่านด้วยเนี่ย
อะไรนะ
ผ่านตรงไหนวะ เห็นไหมครับรถไฟฟ้ากำลังวิ่ง นั่นนะแสดงว่ารถไฟฟ้ามาได้
อะไรก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา
นี่ไปแล้ว
รอบ
โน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 
เจอนั้นเหรอ
ๆสูงนะเนี่ย
ที่ที่มันลอยขวด
อุ้ยเนี่ยนะหนูจะได้หนังไวกิ้งอย่างเนี้ยเลยเฟลดูดิ
นี่วู้ อ๋อ
เฟลเอาไหววะเฟล
เขาว่าไม่เขาว่าเอามือถือไปไม่ได้ว่ะว้ายหล่นแน่นอนมือถือโอ้โหตีลังกาขนาดนั้น
ไม่มันหัวหัวเออหัวมันไหลลงมาเลยอะ
โอ้ย โอ้ไม่เอาด้วยว่ะ
อันนี้น่ากลัวจริง
โคตรโหดเลยโอ
แต่เจ๊โบเล่นนะ
้
ขาขาชี้ฟ้า
แสดงว่าห้ามเอามือถือห้ามเอาอะไรลงไปเลยมันหล่นแน่นอน
ขาชี้ฟ้า
หล่นแน่ๆวันนี้ครับ
ขาชีฟ้า
คือรถไฟเหาะผ่านมาครับ โอ้โหน่ากลัวจริงๆ
เนี่ย
นี่นี่นี่ชูชูก็อันนั้นอ่ะ
อืม
สีสีอะ
โน่นโน่นตรงนั้นก็ อะไรนะโอ้ มีแต่เครื่องเล่นที่น่ากลัวเลย
สวนน้ำชูชูคืออะไรอ่ะ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ
ไม่รู้พี่เขาบอก
สวนน้ำ
เรากำลังชมเมืองอยู่นะครับ
ไม่มีที่ว่างเยอะเลยนะเนี่ย
ชมเมืองสวนสยามนะครับแต่ตรงนั้นก็น่ากลัว